ทุกคนครับฟังคิงเล่ารู้ครบจบที่นี่เกิดอะไรขึ้นเหตุการณ์ความวุ่นวายที่บ้านหนองจานอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วในแผ่นดินประเทศไทย วันนี้สรุปให้ฟังครับดูจบแล้วคิดเห็นยังไงคอมเมนต์บอกกันหน่อยแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด follow กดติดตามกด subscribe ฟังคิงเล่าด้วยนะครับ ช่วงสายวันนี้ครับ มีคนเขมรคนกัมพูชากลุ่มหนึ่ง ออกมาประท้วงครับมาพร้อมกับไม้สั้นบ้างยาวบ้างมีหลากหลายช่วงวัยเลยฮะเด็กผู้ใหญ่ผู้หญิงผู้ชายคนแก่เดินหน้าเข้ามาประชิดติดกับพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา และพยายามที่จะประจันหน้ากับทหารไทยเพราะเขารู้ทหารไทยสุภาพบุรุษไม่กล้าทำอะไรชาวบ้าน และทหารเขมรมันก็รู้ครับ สิ่งที่พวกเขาทำก็คือให้ชาวบ้านออกหน้าลุยนำมาก่อนแล้วทหารเขมรไล่หลังมาครับ จนทหารไทยเนี่ยพยายามอดทนอดกลั้นต่อความยั่วยุต่างๆบางช่วงฮะก็ต้องตะโกนออกไปนี่แผ่นดินประเทศไทยแล้วก็ชี้นิ้ว ถ้าเกิดว่าเข้ามาใกล้มากๆก็ต้องผลักออกไปด้วยครับ ไม่ใช้อาวุธความรุนแรง แต่ฝั่งนู้นก็ยังยั่วยุไม่หยุดหย่อน มันเกิดอะไรขึ้นทำไมต้องมาชุมนุมกันแบบนี้เนื่องจากว่าคนเขมรไม่พอใจครับหลังจากที่ทางการไทยวันก่อน ผู้ว่าสระแก้วออกหนังสือส่งถึงผู้ว่าบันเตียเมนเจยของกัมพูชา ให้พาคนกัมพูชาที่อพยพมารุกที่แผ่นดินไทยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบครัวเรือนเอากลับไปให้หมด และนอกจากนี้ก็มีการตั้งป้ายเตือนฮะป้ายแผ่นเบอร์เริ่มเลยค่าโทษถ้ายังไม่ยอมทำตามกฎหมายจะดำเนินคดีฐานบุกรุกฐานเข้าเมืองผิดกฎหมาย เท่านั้นแหละวันรุ่งขึ้นมากันเลยครับมาก่อความวุ่นวาย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับทุกคน ทางด้านของแม่ทัพภาคที่หนึ่งครับ โดยเหตุการณ์นี้นะครับทางแม่ทัพภาคที่หนึ่งนั้นก็มีการพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นพลโทอมฤตบุญสุยาครับวันนี้ลงพื้นที่ไปที่อำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วพร้อมกับผู้ว่าสระแก้วและคณะไปที่บ้านหนองจานพบปะประชาชนตรวจเยี่ยมกำลังพล ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในวันนี้ ท่านบอกว่ามันก็เป็นปกติที่กัมพูชามาโวยวายเมื่อผู้ว่าไปปักป้ายให้กัมพูชาย้ายออกไป หากเราดำเนินการตามพรบตรวจคนเข้าเมืองและกฎหมายป่าไม้ก็เป็นธรรมดาที่กัมพูชาเขาจะเอาเด็กเอาผู้หญิงมาแสดงออกต่างๆเราสามารถควบคุมสถานการณ์ไว้ได้ไม่ได้เกิดปัญหาอะไรแล้วก็มีความสงบเรียบร้อยแล้วอันนี้คือตอนที่แม่ทัพภาคที่หนึ่งเปิดใจเล่านะฮะ ส่วนการผลักดันคนกัมพูชาที่รุกล้ำดินแดนไทย ทางทหารกับผู้ว่าจะร่วมมือกันยังไงแม่ทัพภาคที่หนึ่งบอกว่าต้องดูผลการประชุม จี บี ซี ซึ่งปัญหาของกองทัพภาคที่หนึ่งและกองทัพภาคที่สองคล้ายกันแต่มูลเหตุต่างกันฉะนั้นแนวทางการแก้ปัญหาก็ต่างกันทุกอย่างมั่นใจว่าจะบรรลุผลสำเร็จโดยเฉพาะ ปัญหากรณีบ้านหนองจาน แนวทางในการแก้ปัญหาก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อย ทุกสิ่ง จะมุ่งมั่นทำเพื่อประโยชน์ของชาติอันนี้คือคำให้สัมภาษณ์ของแม่ทัพภาคที่หนึ่งในวันนี้นะครับ ในขณะที่แม่ทัพภาคที่สองครับทุกคน วันนี้ครับพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สองเดินทางไปบรรยายพิเศษหัวข้ออาชีวะอาสาเสริมสร้างอธิปไตยประเทศไทยให้มั่นคง ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษานครราชสีมา มีอาจารย์นักศึกษาจากสถานศึกษา ยี่สิบหก แห่งสังกัดอาชีวศึกษาที่โคราชมารับฟังกว่า แปดร้อย คนเลยนะฮะ บางช่วงการบรรยายครับบิ๊กกุ้งแม่ทัพภาคที่สองบอกว่าสถานการณ์การปะทะกันเนี่ยยังไม่จบนะแค่หยุดยิงชั่วคราว และที่เขมรเรียกไทยว่าเสียมท่านก็บอกว่ากูก็เรียกมึงเหมนเหมือนกัน เสียมเนี่ยภาษาอีสานแปลว่าแหลมคมขอบใจที่เรียกกูว่าเสียมเดี๋ยวเอาไปทิ่มแทงพวกมึงนี่แหละหารู้ไหมว่าเสียมบ้านกูคมมากเลยตามสไตล์แม่ทัพกุ้งฮะ หลังจากนั้นท่านก็ชี้แจงครับบอกว่าที่เดินสายบรรยายช่วงนี้เพราะว่าอยู่ในช่วงของการหยุดยิงชั่วคราวมีเวลาว่างพบปะน้องๆนักศึกษาเพื่อตอบคำถามที่คนสงสัย ส่วนเรื่องการสร้างกำแพงกั้นแดนก็เป็นไปได้ขึ้นอยู่กับนโยบายของรัฐบาลซึ่งต้องเห็นด้วยกันทั้งสองฝ่ายจุดไหนชัดเจนแล้วดำเนินการได้เลย ถามต่อว่าถ้าหลังเกษียณมีคนมาติดต่อไปร้องเพลงท่านจะว่ายังไง ท่านบอกว่า ไม่มีคงไม่เป็นแบบนั้นไม่ถนัดครับเป็นทหารอาชีพอันนี้ก็คือความในใจจากแม่ทัพภาคที่สองวันนี้ครับทุกคนครับเป็นยังไงบ้างดูจบแล้วคิดเห็นยังไงคอมเมนต์บอกกันหน่อยเอายังไงดีจัดการยังไงดีกับไอ้พวกเหม็นเนี่ย ฝากกดไลค์กดแชร์กด follow กดติดตามกด subscribe ฟังคิงเล่าด้วยนะครับ